สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้พี่ปาพามาออกกำลังกายค่ะ มาจิมค่ะ ทุกคนค่ะ ก็ตื่นเช้ามาพี่ก็ถ้าไม่มีอะไรเร่งด่วนตอนเช้า พี่ก็จะมาออกกำลังกายอย่างนี้ทุกเช้านะคะ ทุกคนค่ะเอาเหงื่อออกหรือการออกกำลังกาย ก็เท่ากับเราได้กำลังกายด้วยนะคะ ทุกคนพี่ปาฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะช่วงนี้พี่จะเห็นพี่ปาลงคลิปทุกวันเนาะเพราะว่าอ่ะถ้าถึงเดือนเดือนหน้านี้ก็จะพอปีหนึ่งแล้วเนาะเล่น YouTube แต่ก็เวลามันก็ยังอยู่อีกไกลเนาะทำให้ได้ตามกฎตามเกณฑ์ก็เลยเร่งลงคลิปเพื่อว่าอ่ามีคนเข้ามาดูเวลามันจะได้เพิ่มเนาะเพราะว่าอ่าจะให้พี่ไปไลฟ์สด พี่คงทำไม่ได้ เพราะว่างานพี่เนาะตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ายันสามสามทุ่มนะคะเนี่ยแหละค่ะก็ไม่ค่อยมีเวลา support เพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมค่ะ รวมทั้งเพื่อนที่เล่น YouTube ด้วยกันคนที่มาติดตามนะคะ พี่ปาก็ฝากช่องใหม่ที่กำลังหัดทำหัดเล่นด้วยนะคะ ทุกคนค่ะขอบคุณมากค่ะ วันนี้พามาออกกำลังกายค่ะ ก็การออกกำลังกายก็ไม่ได้อยู่ห่างบ้านนะคะ คือข้ามถนนไปฝั่งนี้ถ้าเดินก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีก็ถึงบ้าน ถ้าขับรถก็ สามสี่ นาทีค่ะ แต่ว่าเอารถมาเพราะว่า <laughs> ออกกำลังกายเสร็จแล้วมันไม่มีแรงเดินกลับบ้านนะคะ ต้องข้ามถนนด้วยนะคะ ทุกคนก็ในบริเวณการออกกำลังกายตรงนี้นะคะ มันก็อยู่ในเขตมอนะคะมอนี่ก็จะอยู่จากไม่ห่างบ้านพี่ค่ะ อยู่ใกล้ใกล้กันมากค่ะนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ค่าออกกำลังกายเนาะพี่ก็เล่าเรื่องอ่าการเข้าจิมที่นี่ก็คือเดือนละสิบเหรียญนะคะ เดือนละสิบเหรียญถ้าเป็นเงินเราก็สามร้อยบาทเนาะเดือนละสิบเหรียญพี่กับสามีก็เป็นสมาชิกที่นี่มาอ่านานแล้วนะคะ ก็คือเราจ่ายจ่ายทั้งปี ส่วนสามีพี่เนาะก็เฉลี่ยเลยว่ามาเดือนละครั้งนะคะ ส่วนพี่ก็ก็ได้มาอยู่นะคะอาอาทิตย์ละครั้งถึงสองครั้งนะคะ ก็เวลาเราไม่ได้ยุ่งจริงๆ การออกกำลังกายมันก็เรามายิมอย่างน้อยก็ได้เอาออกสักสี่ห้าร้อยแคลอรี่เนาะแล้วทำงานรอบบ้านด้วยก็น่าจะได้วันละห้าหกร้อยแคลอรี่ แต่เรากินเข้าไปสักสี่ห้าพันแคลอรี่โอ้ก็ยังดีเนาะมันก็ยังได้เอาออกเนาะก็บางคนอาจจะคิดว่าเราทำงานก็เหนื่อยแล้วทำไมต้องออกกำลังกายทำงานกับทำงานแล้วก็เหนื่อยก็เครียดสมองเนาะแต่เราออกกำลังกายเราได้เวลาเราเหงื่อออกเราอาบน้ำมันได้ผ่อนคลายได้รีแลกซ์แล้วก็อ่ามันจะทำให้ผิวพรรณเราชุ่มชื้นขึ้นนะคะ เพราะว่าเราได้ได้สูบฉีด ต่างๆเนาะเดี๋ยวไปดูว่ารอบมอตรงนี้นะคะ ข้างบ้านพี่สมัยที่พี่มาเนาะก็พี่คิดย้อนไปอีกสิบปีที่แล้วนะคะ <laughs> สิบปีอีกแล้วนะคะอ่าคือคนที่นี่เขาจะมีความแบบตื่นเต้นแล้วก็ชอบช้อปปิ้งในในวัน Black Friday นะคะ Black Friday เนี่ยมันเป็นการลดกระหน่ำช้ำช้ำช้ำชอกไปเลยนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็คือบริเวณที่จอดรถตรงนี้นะคะ บริเวณที่จอดรถตรงนี้นะคะ คือแบบใหญ่กว้างไพศาลมากแล้วก็ถ้ามาสายคุณจะไม่มีที่จอดรถเลย บางคนเขาจะมารอตั้งแต่ตอนเย็น โดยเฉพาะตรงของแบรนด์เนมนะคะ ที่เขาจะมารออยู่ตรงประตู อันแถวยาวลายยาวมากยาวมากค่ะ ทุกคนค่ะก็คือ ถ้าเป็นคนที่มาจากพี่เห็นคนทางทางอินเดียเนาะ ทาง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 ภาคบ้านเราทางเอเชียนะมานะทุกคนค่ะเขาเอากระสอบสีดำนะกระสอบมาเลยนะคะ เพราะว่าเขามาเพื่อจะมามาโกยของลงไปอ่ะโกยของลงไปเพราะมันเป็นช่วง Black Friday คือของลดลดราคาเนาะ แล้วเวลาเอากลับไปขายที่บ้านเรานะ่ะมันก็จะได้กำไรได้ราคานะคะ ทุกคนค่ะก็เลยอ่ะเขาก็จะมาโกยอะไรพวกแม่ค้าพ่อค้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาโกยการเข้าแถวบางทีเราจะไปเลือกแค่ชิ้นเดียวอย่างเงี้ยเพื่อจะมามาใช้นะเราเลือกชิ้นนั้นวางชิ้นนี้ไม่ได้นะคะในช่วง Black Friday เพราะทุกคนเขาบางทีเขาไปโกยของมาเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ อ่า แล้วมอตรงนี้นะคะ ก็อีกไม่นานก็น่าจะโดนทุบทิ้งแล้ว เพราะว่า <laughs> มันหนึ่งเลยคือก่อนโควิดเนาะอ่าก่อนโควิดมันก็จะบูมบูมมากคนจะมาเดินจะมาซื้อจะมามาจ่ายตลาดอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาหลังพอเป็นช่วงโควิดก็คือ คนจะซื้อของออนไลน์เยอะขึ้น คนเดินเดินห้างน้อยลงนะคะ เดี๋ยวนี้อันธุรกิจการทางออนไลน์ ซื้อของออนไลน์ทุกอย่างนะมันจะจะบูมแล้วก็อ่า ร้านรวงไม่ว่าจะเป็น ห้างต่างๆ ก็จะปิดตัวลง ได้ข่าวว่าอีกไม่ ไม่กี่ปีตรงนี้ก็จะกลายเป็นคอนโดไปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าคนชอบช้อปปิ้งทางออนไลน์เขามีทางเลือกใหม่ เพราะว่าการช้อปปิ้งตามออนไลน์มันจะถูกกว่าด้วยแล้วก็สะดวกกว่า แต่แต่สะดวกกว่าดีกว่าก็จริงนะคะ แต่ว่าเราไม่มีสังคมเราไม่ได้ออกไปเห็นอะไรนอกบ้านเลยนะคะ เพราะว่า ตอนเช้ามาก็ของก็มาส่งหน้าบ้านเลยค่ะ ทุกคนเนี่ยค่ะก็แต่ก่อนนู้นก็จะมีโรงหนังมีอะไรทุกอย่างในนี้นะคะ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มปิดตัวลงไปไปเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เพื่อนทุกคนนะคะที่พี่ปาอ่า ที่เข้ามารับชมแล้วมาดูพี่ปาอ่ามา support พี่ปาไปทุกบ้านนะคะ ก็คนไหนไปช้าไปไปช้ายังไงพี่ก็ไปค่ะ เพราะว่าเนาะพี่ปามีโทรศัพท์เครื่องเดียวมีทั้งถ่ายคลิป แล้วก็โทรหาบ้านด้วยอะไรด้วยเนาะก็ก็มันก็เลยต้องอ่าไปทีละบ้านนะคะ ทุกคนแล้วก็ขอบคุณ ถ้าถ้าไม่มีเพื่อนๆนะคะ ถ้าไม่มีเพื่อนๆที่เล่น YouTube ด้วยกัน แล้วก็ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมติดตามน่ะ พี่ป่าก็จะไม่มีกำลังใจ ทำทำคลิปนะคะ ทุกคนขอบคุณและขอบคุณขอบคุณมากนะคะ ก็ขอฝากพี่ปาอีกคนหนึ่งนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนนะคะ ทุกคนค่ะ ก็คนแก่คนนี้คลายเหงาเนาะได้มีเพื่อนมาติดตามมาคอมเมนต์มามาให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็พี่ปาก็ไปแล้วนะคะ คลิปนี้คุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ